เวลาเราเคล้าส่วนผสมเราก็ไม่ต้องไป ดึงเส้นเขาให้ขาดออกจากกันนะ เราใช้วิธีการคนค่ะ แล้วก็เป็นการเขย่าเส้นนะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้าสู่เส้นเนาะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็จะพามาผัดหมี่ซั่ว ผัดหมี่มงคล ใช้ไหว้ในเทศกาลตรุษจีนปีนี้ค่ะสำหรับผัดหมี่ซั่วนะ ใครที่เคยผัดแล้วไม่สำเร็จ ผัดแล้วผัดไม่ได้ ลองมาดูวิธีแบบอุ๋ยค่ะ ไม่เคยทำก็สามารถทำได้สำเร็จค่ะ เรามาดูส่วนประกอบค่ะ วันนี้ค่ะก็จะใช้เส้นหมี่ค่ะ เส้นหมี่ซั่ว ซึ่งมีความหมายคำว่าอายุยืนหมื่นหมื่นปีเลยค่ะ เขาจึงนิยมที่จะผัดเส้นหมี่ซั่วไม่ให้ขาดนะคะ วันนี้ค่ะหมี่ซั่วที่อุ๋ยใช้ก็จะ200 กรัมค่ะ กระเทียมค่ะ จะปั่นจะสับหรือจะตำได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ เรามาดูผักมงคลที่ใช้กันค่ะ ก็จะเป็นผักกุยช่ายค่ะ ซึ่งความหมายของผักกุยช่ายนะ ชาวจีนบางคนก็จะเรียกคำว่ากุยนะคะ ซึ่งความพ้องเสียงของคำว่ากุยก็จะมีความหมายของความว่าร่ำรวยมั่งคั่งนี่นะคะ ตัวเดียวกับที่เขาใช้ทำผัดไทยเลยค่ะ หรือชาวจีนบางคนเขาก็จะพ้องเสียงคำว่ากุยไฉ่นะ ซึ่งกุยไฉ่ความหมายถึงความมีโชคลาภนะคะ เขาจึงนิยมที่จะนำมาผัดค่ะ ส่วนแน่นอนเลยถั่วงอกความหมายของเขาดีอยู่แล้ว คือความงอกเงยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ นี่เลยค่ะ ไม่ว่าจะทำกิจการการค้าหรือเงินทองก็จะเพิ่มพูนแล้วก็งอกเงยค่ะ เมื่อเรารู้ความหมายแล้ว เรามาผัดกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาตั้งน้ำกันก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็มาตัดถุงกันเลยค่ะ นี่นะ ก่อนที่จะลงลวกนะ เราก็แค่มาดึงเส้นออกค่ะ ไม่ให้เขาเกาะกันเป็นก้อนนะ เราไม่ได้ตัดหรือไม่ได้หักเขานะ เราแค่ขี้เส้นของเขาให้กระจายตัวออกค่ะ เวลาเราลงลวกนะ จะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะ นี่ค่ะ นี่นะ เราก็แค่ ดึงเขาออกค่ะ เราอย่าไปหักเขานะ ค่ะ เหมือนเป็นการยีเส้นเนาะ ให้เขาแยกตัวออกจากกันค่ะ นี่นะ เมื่อน้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็ใส่หมี่ที่เราแยกไว้แล้วนะคะ ลงไปเลย เราจะลวกนะประมาณ 4-5 นาทีค่ะ หรือดูคำแนะนำจากข้างถุงเลยค่ะ เพราะว่าบางยี่ห้ออาจจะต้องใช้เวลานานกว่านั้น ข้างซองเขาจะบอกเลยนะว่า จะใช้เวลากี่นาทีค่ะ วันนี้นะที่อุ๋ยซื้อก็จะใช้เวลา 4-5 นาทีค่ะ เราลวกไปเลยนะแบบนี้ เราจะใช้ไฟแรงในการต้มเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากค่ะอุ๋ยลวกมาได้ประมาณ 4 นาทีนะ ถือว่าเส้นเขาใช้ได้แล้วค่ะ อุ๋ยก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ แล้วแช่ในน้ำเย็นทันทีเลยค่ะ น้ำเย็นในที่นี้ของก็คือน้ำอุณหภูมิห้องปกติแบบนี้เลยนะคะ น้ำก๊อกเลยค่ะ แช่นะเพื่อให้เส้นของเขาเย็นนะ อุ๋ยก็จะใช้วิธีเนาะว่า ถ่ายน้ำหนึ่งรอบแล้วเราค่อยแช่ค่ะ น้ำที่สองค่ะ อุ๋ยก็จะใช้วิธีการจุ่มนะในน้ำแรกแล้วเราก็เทน้ำทิ้งในน้ำแรกก่อนค่ะ เพื่อให้น้ำเขานะไม่ร้อนค่ะ เราจะแช่ในน้ำที่สองนะ เดี๋ยวเราแช่ค่ะรอให้เส้นเขาเซ็ตตัวก่อนค่ะ เมื่อเส้นหมี่ของเรานะเย็นตัวลงดีแล้วค่ะ เราก็นำมากรองค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะ นี่นะ เราอย่าไป ดึงเส้นเขาให้ขาดนะ ตั้งกระทะเลย ใส่น้ำมันลงไปเลยนะผมจะใส่น้ำมันค่ะ ประมาณ3ช้อน 3ช้อนโต๊ะนะ ใส่ไปเลย เปิดไฟกลางค่ะ มาทางอ่อนนะ แล้วใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เราจะเจียวกระเทียมของเรานะ ให้หอมค่ะ ค่ะ เราก็เจียวค่ะ กระเทียมนะ เมื่อกระเทียมของเราเริ่มหอมแล้วนะ แล้วเริ่มเหลืองค่ะ ให้เหลืองประมาณสักแค่ 80% พอนะ เราปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเราพักให้สะเด็ดน้ำแล้วนะ เราก็นำมาใส่กระมังเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมเจียวพร้อมน้ำมันที่เราเจียวเมื่อสักครู่นี้ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็เคล้านะ ให้เส้นค่ะ เขาแยกตัวออกจากกันค่ะ มันก็จะใช้ถุงมือเนาะ เคล้าค่ะ ให้กระเทียมนะทั่วเลย ทีนี้ค่ะ ให้เพื่อนค่ะชิมเส้นหมี่ค่ะ เพราะบางยี่ห้อนะ เขาก็จะมีรสชาติที่ออกเค็มนะ เราก็มาปรุงรสชาติในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะหมี่เหลืองของใครนะที่มีรสชาติออกเค็มนะ เราก็จะใส่น้ำตาลเยอะหน่อยนะ เพื่อตัดรสเค็มค่ะ แต่เนี้ยยี่ห้อเนี้ยเขาจะไม่เค็มค่ะ เราก็มาปรุงรสชาติเลยนะเดี๋ยวก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ2ช้อนนะ 2ช้อน โต๊ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวนะเดี๋ยวก็จะใส่สัก2ช้อนนะ อย่างละ2ช้อนค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ 2ช้อนนะ นี่ค่ะ เราใส่ส่วนประกอบทุกอย่างลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็มาเค้าค่ะ ชิมรสในขั้นตอนนี้ได้เลยนะ นี่ค่ะ ช่วงที่เราคลุกนะ น้ำตาลทรายเครื่องปรุงรสนะ ของเราก็จะเป็นน้ำเนาะ มันก็จะดูแฉะๆนะ นี่ค่ะ เวลาเราเค้าส่วนผสมเราก็ไม่ต้องไป ดึงเส้นเขาให้ขาดออกจากกันนะ เราใช้วิธีการคนค่ะ แล้วก็เป็นการเขย่าเส้นนะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้าสู่เส้นเนาะ นี่ค่ะ ให้ทั่วแบบนี้เลยนะ หลังจากที่เสร็จแล้วนะ เราสามารถชิมรสขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ถ้าถูกใจแล้วนะ เราไปผัดกันเลยค่ะ เราก็ใช้กระทะใบเดิมเลยที่มีกระเทียมอยู่แล้ว เดี๋ยวเรารอให้กระทะร้อนก่อนค่ะ นี่นะ หลังจากกระทะร้อนแล้วค่ะ เราก็ใส่เส้นหมี่ของเราไปผัดเลยค่ะ เพื่อให้เส้นหมี่ของเรานะ มีกลิ่นหอมของกระทะค่ะ นะเดี๋ยวเราก็ใช้พยายามค่ะ ใช้เป็นตะหลิวนะ ค่อยเขี่ยเส้นเขาค่ะ ค่อยๆเขี่ยเส้นเขานะ เราจะใช้วิธีการเขี่ยและคนค่ะ ไม่ใช้วิธีการนะยีเส้นของเขาจนขาดนะ ใช้เป็นการเขี่ยแบบนี้ค่ะ สำหรับไฟเตาร้อนไม่ทั่วนะ เราก็ใช้วิธีการเอียงกระทะเอาค่ะ เพื่อให้เส้นที่อยู่ขอบกระทะโดนไฟด้วยนะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เส้นและเครื่องปรุงโดนไฟแล้วนะ เขาจะมีความหอมค่ะ เราก็ใช้วิธีการค่ะ เอียงไปค่ะ เอียงมา เพื่อให้ความร้อนโดนเส้นด้วยนะ ตรงขอบกระทะค่ะ เมื่อเขาเริ่มแห้งนะ เราก็แค่พลิกค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการเขี่ยนะ เขี่ยไปเขี่ยมาแบบนี้ค่ะ เราอย่าใช้ตะหลิวกดลงไปที่เส้นนะคะ ใช้วิธีการเขี่ย ผัดจนรู้สึกว่าเส้นของเราแห้งนะ เวลาผัดเองจะเห็นได้เลยว่าเส้นของเราแห้งค่ะ สำหรับเตาบ้านไหนนะที่ความร้อนไม่ทั่วเนาะ กระจายไม่ทั่วก็ใช้วิธีแบบนี้ได้เลยค่ะ เอียงเส้นค่ะ ฝั่งไหนที่ไม่โดนไฟนะ เราก็เอียงให้เขาโดนไฟค่ะนะ เห็นไหมว่าเส้นเขาเริ่มแห้งแล้วค่ะ เมื่อแห้งแล้วเราก็ใส่นี่เลย ใบกุยช่ายค่ะ ลงไปเลย ค่ะ เมื่อใบกุยช่ายสุกแล้วนะ เราก็ตามด้วยถั่วงอกเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เส้นหมี่ซั่วค่ะ นี่ค่ะสำหรับผัดหมี่ซั่วค่ะหมี่มงคล สำหรับเทศกาลตรุษจีนปีนี้ค่ะผัดแบบง่ายๆเลยใช่ไหมคะไม่ยุ่งยากแถมเราจะได้รสชาติที่อร่อยและถูกใจของเราแล้วค่ะ เพราะอุ๋ยเชื่อเลยว่าบางครั้งเนาะเวลาเราผัดแล้วเราปรุงไปพร้อมๆกันเลยตอนชิมตอนเส้นร้อนๆเราจะไม่ค่อยรู้รสชาตินะลองทำแบบอุ๋ยค่ะเราชิมก่อนเลยตั้งแต่ที่เขายังเย็นๆแบบนี้เลยค่ะแล้วเราค่อยผัดนะถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ